ก็ ทีนี้ ในบางครั้งการแก้ปัญหาโจทย์ของสมการแม่นตรง ก็คืออย่าลืมนะว่าฟอร์มมาตรฐานมันของมันก็คือ mxy diff x บวก nxy diff y เท่ากับ0ฉะนั้น เวลาเราพิจารณาค่าของ mxy แล้วก็ nxy เนี่ย ดูค่าเครื่องหมายมันมาด้วยนะครับ ก็คืออย่างกรณีเนี้ย ค่าของ mxy เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2x กำลัง3บวก 3y นะครับ แล้วก็ค่าของ nxy เนี่ย ถ้าเกิดว่า ปกติฟอร์มตรงนี้มันเป็นบวกใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้มันเป็นลบก็แสดงว่าตรงนี้มันมีบวกแล้วก็วงเล็บลบ ฉะนั้น เวลาเอาค่ามาก็คือต้องเอาเครื่องหมายมันมาด้วยนะครับ ก็คือเครื่องหมายข้างหน้าเนี่ยเอามันมาด้วย ถ้าเป็นบวกก็เอาบวกมาด้วย ถ้าเอาลบก็คือเอาลบมาด้วย อย่างกรณีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เอาเครื่องหมายของค่า nxy มาก็คือเอามาเพียงแค่ 3x บวก y ลบ1มาเนี่ยถ้าเรา curl เนี่ย เราจะได้ curl m by curl y เท่ากับ curl n by curl x ก็คือเท่ากับ 3 ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาเครื่องหมายมาด้วยเนี่ย เราจะได้ curl n by curl x เนี่ยเท่ากับลบ3แต่ถ้าเกิดว่าเรา curl m by curl y เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 ฉะนั้นสมการนี้มันไม่ใช่สมการ exact นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเครื่องหมายมาด้วยเนี่ย มันจะเป็นสมการ exact นะครับ ฉะนั้นดูให้ดีด้วยครับ เวลาเอาค่าของ mxy กับ nxy มาคิดเนี่ย เอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ลองนักเรียนก็ลองกลับไปดูด้วยตัวเอง ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ ดู แล้วก็ลองดูทีละบรรทัดไปนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไลน์มาถามอาจารย์ครับ อันนี้ ก็อันนี้เป็นลักษณะการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ที่เป็นแบบสมการแบบ exact equation หรือสมการแบบแม่นตรงนะครับ ก็ ลองไปดูนะมันตัวอย่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ลองไล่ๆดูนะครับ จะยิ่งดูตัวอย่างมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถัดมาก็เป็นแบบฝึกหัด 2.2 ก็คือเป็นแบบฝึกหัดของ 2.2 คือเป็นการหัดการแก้สมการแบบแม่นตรงหรือว่า exact equation นะครับ ก็มันมีอยู่หลายข้อครับ ก็ทำมาครับ จะทำมากี่ข้อก็ได้ครับทำมาส่งอาจารย์ครับ ก็ให้ข้อละ1คะแนน ทำมาได้เลยครับ เวลาทำเสร็จแล้วมันก็จะมีคำตอบ อยู่ท้ายเล่มให้เฉลยว่า รู้สึกว่าคำตอบเขาจะเป็นข้อ มันจะมีบางข้อนะครับ ก็ 6 7 6 8ก็ เวลาทำเสร็จแล้วก็จะมี เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ก็ดูเฉลยด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ทำมาส่งอาจารย์ ทำมากี่ข้อก็ได้ครับ ข้อละ1คะแนนครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ก็เดี๋ยวพอมหาลัยประกาศ คือโควิดมันโอเคเหตุ สถานการณ์โควิดมันโอเค แล้วพอมหาลัยเปิดเดี๋ยวก็ อาจารย์จะเรียกเก็บการบ้านแล้วก็นัดสอบ final อีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์ไปก่อน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดมาส่งอาจารย์ครับ ทำมาได้เลยครับ ข้อละ1คะแนนครับ ก็จะทำมากี่ข้อก็ได้ทำใส่สมุดมาเดี๋ยวอาจารย์เรียกเก็บตอน final อีกทีครับ